สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งหกหกในตอนนี้มีชื่อตอนว่าเรื่องราวใหม่ๆ โดยที่หน้าปกตอนเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกตามคำขอที่เราจะได้เห็นยามาโตะทามาและก็พวกลูฟี่กำลังนั่งกินมันเผากันอยู่ในตอนนั้น และหลังจากนั้นก็ได้เริ่มเนื้อหามาที่ซีเบกที่นอนอยู่บนพื้นซึ่งในตอนนั้นกราฟและก็โรเจอร์น่ะออกไปจากที่นั่นแล้วโดยที่ซีเบกถึงแม้ว่าเขาจะถูกกราฟและก็โรเจอร์นั้นโจมตีไปขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ยังไม่ตายและก็พูดกับตัวเองนะว่าไม่ได้ผลสินะเพราะฉะนั้นหนีไปซะกราฟและก็โรเจอร์พวกแกห้ามมาตายที่นี่เด็ดขาดแต่ว่าในตอนนั้นพวกกาลิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ชักดาบขึ้น ซึ่งเรานั้นก็ได้คิดว่าขอบคุณพวกแกนะที่หยุดการอาละวาดของฉัน หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นสถานการณ์หนวดขาวไคโดบิ๊กมัมและคนอื่นๆมากมายซึ่งมันเป็นการสรุปเรื่องราวที่กอดวาเล่ซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าในตอนนั้นเนี่ยเกาะกอดวาเล่นั้นกำลังจบสะท้อนทะเลและหลังจากนั้นเนี่ยโรเจอร์นั้นก็ได้กลับไปที่เรือของเขาพร้อมรักษาแผลแต่ว่าในตอนนั้นโรเจอร์นั้นก็ได้ยินเสียงแปลกๆเขานั้นก็เลยเดินเข้าไปดูที่หีบสมบัติก็เลยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มโรเจอร์นั้นได้เจอกับแชงค์ที่เขานั้นอยู่ในหีบสมบัติที่กลุ่มโรเจอร์นั้นได้มีการขนมา และหลังจากนั้นทั่วโลกนั้นก็ได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับการล่มสลายกลุ่มล็อกซึ่งในช่วงเวลานั้นกษัตริย์ฮารานเนี่ยกำลังหยุดเหล่าคนยักษ์ที่ออกปล้นเหล่าผู้คนซึ่งเขานั้นต่อยคนยักษ์คนนั้นด้วยความโกรธจัด เพราะว่าฮารานนั้นกำลังรู้สึกผิดที่ความพยายามเพื่อสันติภาพของเขามันทำให้เขานั้นไม่สามารถช่วยล็อกได้ ดังนั้นฮารานเขานั้นจะไม่ให้อภัยคนยักษ์คนไหนก็ตามที่ขัดขวางแผนการของเขา ส่วนทางด้านโลกิที่เขานั้นอยากเข้ากลุ่มล็อกนั้นเพราะเขาเนี่ยคิดว่าล็อกนั้นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกา แต่ว่าล็อกนั้นก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เทพเจ้าที่ต้องการทำลายล้างโลกแต่เขานั้นคือโจรสลัดที่ต้องการพิชิตโลกใบนี้และก็เปลี่ยนแปลงมัน ตัดภาพไปที่ใต้ดินของกองทัพเรือในตอนนั้นเราจะได้เห็นดากอนถูกจับขังคุกด้วยความผิดของเขา โดยที่กามได้เข้าไปคุยบางอย่างกับดากอนก่อนที่เขานั้นจะโยนกุญแจห้องขังให้และหลังจากนั้นเนี่ยดากอนนั้นก็ได้พูดนะว่าเขานั้นจะออกจากกองทัพเรือ และเขานั้นก็ได้บอกนะว่าเขานั้นเกลียดกราฟ และหลังจากผ่านไปไม่นานเราจะได้เห็นฮารานเนี่ยอยู่ที่ชายฝั่งเอลบาฟและก็บอกนะว่า ฉันตัดสินใจและอีด้าและก็จารุนฉันจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ ฮารูดินและก็โลกิพวกแกทั้งสองคนนั่นคือลูกชายของฉันฉันรักพวกแกและก็อยากพวกแกทั้งสองคนเนี่ยร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือกันซะ โดยที่ฮารานนั้นตั้งใจจะนำเอลบาฟนั้นเข้าสู่ประชาคมโลกมากขึ้นแต่เพราะว่าเขานั้นเข้าโจมตีคนยักษ์คนนั้นมันก็เลยมีข่าวกระจายไปนะว่าคนยักษ์นั้นเป็นคนหัวรุนแรง ฮารานเลยก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่มารินฟอร์ดเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้พูดคุยกับรัฐบาลโลกโดยตรงซึ่งในตอนนั้นเนี่ยฮารานนั้นก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลโลกและก็ทหารเรือซึ่งเขานั้นได้หาข่าวตัวเองออกมาแล้วก็ได้มอบข่าวพวกนั้นพร้อมกับพูดนะว่าเขานั้นขอชดใช้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา เขานั้นจะขอพิสูจน์คำสัญญาและสันติภาพเพื่อที่เหล่าลูกหลานจากเอลบาฟจะได้ใช้ชีวิตสงบสุขกับลูกหลานของพวกคุณเพราะฉะนั้นขอโอกาสในการชดใช้ความผิดในครั้งนี้และเพื่อสิ่งนั้นต่อให้ฮารานนั้นจะต้องเป็นทาสเขานั้นก็ยอม และในหน้าสุดท้ายเราก็จะเห็นดวงตาท่านนี้ไม่ปรากฏขึ้นในตอนนั้น และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยเพิ่มเติมในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ